สวัสดีค่ะ ปลาพาเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะ อี พี สอง ถึงเกาะเต่าแล้วจ้า ค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นการพาชมบริเวณรีสอร์ทที่เราเข้าพัก และรีวิวห้องพักให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะคะ ไปกันเลยจ้า ถึงรีสอร์ทแล้วจ้า ที่นี่มีชื่อว่าทรายแดงรีสอร์ทนะคะ อยู่บริเวณทรายแดง อยู่ทางปลายแหลมของเกาะเลยนะคะ ซึ่งปาไม่มั่นใจว่าตรงนี้เรียกหัวเกาะหรือท้ายเกาะนะคะ แต่ว่ารีสอร์ทนี้เขาเป็นสไตล์อิงธรรมชาติมากๆเลยค่ะ และทางเดินขึ้นเดินลงพอสมควรเลยนะคะ ดังนั้นสำหรับผู้สูงอายุอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับรีสอร์ทนี้นะคะ แต่ว่าวิวเป็นยังไงเดี๋ยวก็ตามไปชมกันเลยค่ะ อ้อ ขอเช็คอินก่อนนะคะ ตรงนี้คือบริเวณเช็คอินค่ะค่ะ ก็มาถึงห้องพักกันแล้วนะคะ room type นี้มีชื่อว่า Superior Sea View และมีระเบียงให้ชมวิวด้วยนะคะและภายในห้องพักก็มีอุปกรณ์เครื่องใช้ให้เราครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัว ตู้เซฟ beach bag นะคะ หรือว่าจะเป็นไดร์เป่าผมก็มีให้เราครบนะคะ รวมถึง amenity ก็มีให้ครบเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ก็พามาชมห้อง เอ่อ ห้อง Family Deluxe Sea View นะคะ เอ่อ น่าจะเป็น Ocean View Deluxe Ocean View ห้อง Family นะคะ เดินมาเหนื่อยมาก ขึ้นเขา ห้อง สี่สิบเอ็ด นะคะ อ่า ย้อนแสงนิดนึง ห้องด้านนี้จะเป็นฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ นี่ก็ เตรียมเช็คเอาท์แล้วค่ะ เพิ่งจะมาถ่ายนะ สำหรับปลานะคะ <laughs> กว้างเลยนะคะ หกสิบตารางเมตรนะห้องนี้นี่ มีมุ้งอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวหันไปดู มีอะไรบ้าง ทีวีอะไรครบ sofa bed คือใหญ่มาก นอนได้อีกคนหนึ่งสบายๆ คือไซส์ผู้ใหญ่นอนได้เลยนะคะ อันนี้โซนมินิบาร์ค่ะ โอ้โห บ้านนี้ <laughs> โซนมินิบาร์ค่ะ ดูห้องน้ำบ้านนี้สิ เป็นเช่นไร ว้าโอ้โหกว้างจริงจัง กว้างมากอะไรมาก เข้ามานั่งเล่นได้เลย <coughs> อือหือ หน้าต่างหน้าต่างระบายอากาศดีมากเลยอ่ะ
ที่ต่อคิวนะคะที่ต่อคิวค่ะ
อ๋อ นี่นี่ที่นั่งรอต่อคิวเข้าห้องน้ำ
มีมีหน้าต่างแบบว่าระบายได้
<laughs> โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปรีวิวห้องพัก เอ่อ room type อันนี้เป็นห้อง สี่สิบเอ็ด นะคะ เผื่อใครชอบบรรยากาศห้องนี้นะเพื่อนนะ อ่า สี่สิบเอ็ด นะคะ ของทรายแดงรีสอร์ทเกาะเต่าค่ะ
มาชมบรรยากาศรอบๆของรีสอร์ทกันบ้างนะคะ อันนี้ปาถ่ายมาให้ดูแค่คร่าวๆนะคะ ถ้าใครอยากเห็นเต็มๆบรรยากาศเป็นยังไง ต้องมาพักด้วยตัวเองนะคะ ค่ะที่นี่จะได้เห็นวิวโดยประมาณ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะคะ สวยมากๆ ด้านนี้เป็นจุดดำน้ำตื้นด้วยนะ ดำน้ำลึกก็ได้นะคะ ค่ะก็จะมีสระว่ายน้ำ เห็นวิวสวยจริงๆ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ ยังไงก็ ดูกันเลยค่ะ